สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะทุกคน
ทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสถานที่ในจังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามและน่าสนใจ นั่นก็คือ
มัสยิดกรือเซะนั่นเองค่ะ
และในระหว่างที่เราเดินทางเนี่ย เราไปฟังความหมายแล้วก็ความสำคัญของมัสยิดกันก่อนเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้น
ไปกันเลย
คำว่ามัสยิดเป็นภาษาอาหรับ หมายถึงสถานที่ที่ชาวมุสลิมประกอบพิธีกรรมการละหมาด เพื่อแสดงความภักดีต่อพระเจ้า นอกจากชาวมุสลิมใช้ประกอบพิธีกรรมการละหมาดแล้ว ยังใช้ในการปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาอื่นๆ เช่น การละศีลอด การศึกษาคัมภีร์อัลกุรอาน การบรรยายศาสนธรรม รวมไปถึงการจัดงานเมาลิด วันฮารีรายา
เย้ ตอนนี้เราก็อยู่หน้ามัสยิดกรือเซะกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในและไปทำความรู้จักกับมัสยิดกรือเซะกันเลยค่ะ ไปกันเลย เอ๊ะ นาอิมะทราบไหมว่าที่ตั้งของมัสยิดกรือเซะเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าตั้งที่ไหนกันนะ
เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงนะ เอ๊ะ คุณลุงนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์คุณลุงกันเลยดีกว่า ไปกันเลย สลามอะลัยกุม
สลาม
แนะนำตัวหน่อย
กับผมนายเดราเซะ จิ เป็นปาโรมัสยิดบุรา
ค่ะ อยากรู้ว่าที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
มัสยิดนี้ตั้งอยู่ในหมู่ 3 ตำบลตันหยงลุ คือหมู่บ้านกรือเซะ
แล้วมันมีที่มาหรือเปล่าคะ คำว่ากรือเซะนี่
กรือเซะ กรือเซะแปลว่า pasir putih ทรายขาว
ทรายขาว
ค่ะ แล้วก็ที่มาของหมู่บ้านเนี่ยค่ะ มาจาก
ทำไมแบบเขาเรียกว่าตันหยงลุ
ตันหยงลุคือแต่ก่อนนี่เขาหมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้นเป็นหาด หาด เป็นทะเล ริมทะเล คือยอทราย ยอเป็นอะไร
สีขาว
สี ยอเป็นแววอะ มันยังมีแวว apa, Cahyo yo ลุกๆ
เป็นแวว
ya nama Tanjung Lulu.
Yo luk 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 tu cayo yo. Luk luk cayo yo.
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าตำบลตันหยงมูโละ
มัสยิดนี้yo สร้างเมื่อคริสตศักราช 1514 รวมอายุตอนนี้ก็ 509 ปี
แต่เอ๊ะ ทุกคนทราบไหมคะว่ามัสยิดกรือเซะมีตำนานและประวัติที่ถูกเล่าต่อๆ กันมาค่ะ
ค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าไปดูในตัวมัสยิดนะคะ เรามาฟังเรื่องเล่าตำนานที่เกี่ยวข้องกับมัสยิดกรือเซะกันก่อนเลยนะคะ
ในอดีตมีชาวจีนคนหนึ่งชื่อว่าลิมโตเคียม ได้ล่องเรือมาค้าขายที่เมืองกรือเซะ จากนั้นได้ตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ที่เมืองกรือเซะ ลิมโตเคียมอาศัยอยู่ที่เมืองกรือเซะเป็นเวลานาน จึงได้แต่งงานกับพระธิดาของพระยาตานี และได้เข้ารับศาสนาอิสลาม ด้วยความที่ลิมโตเคียมมีความสามารถเป็นช่าง จึงได้รับมอบหมายให้เป็นคนสร้างมัสยิดกรือเซะขึ้นมา ฝั่งน้องสาวลิมโตเคียม คือลิมกอเหนี่ยว ที่อยู่กับมารดาที่เมืองจีน เห็นว่ามารดาชราและคิดถึงลูกชาย จึงอาสาออกไปตามพี่ชายให้กลับเมืองจีน แต่เมื่อมาถึงเมืองปัตตานี ลิมโตเคียมได้ปฏิเสธที่จะกลับเมืองจีน เพราะมัสยิดยังสร้างไม่เสร็จ และจะขออยู่ต่อจนกว่าจะสร้างมัสยิดเสร็จ ลิมกอเหนี่ยวจึงมีความเสียใจ จึงได้ผูกคอตายที่ต้นมะม่วงหิมพานต์ พร้อมทั้งสาปแช่งให้สร้างมัสยิดนี้ไม่สำเร็จ หลังจากนั้นทุกครั้งที่ลิมโตเคียมสร้างมัสยิดใกล้เสร็จ ฟ้าก็จะผ่าหลังคามัสยิด โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นถึงสามครั้ง ทำให้ไม่สามารถสร้างมัสยิดกรือเซะได้สำเร็จ
จากที่เราได้ฟังตำนานของมัสยิดกรือเซะแห่งนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังประวัติศาสตร์ของมัสยิดกรือเซะแห่งนี้กันต่อเลยค่ะ
ค่ะ ตามบันทึกในประวัติศาสตร์ของไทยบางส่วน แล้วก็ประวัติศาสตร์ของชาวมุสลิมนะคะ สาเหตุที่ทำให้มัสยิดแห่งนี้ได้รับความเสียหายก็เกิดจากเมื่อกองทัพสยามเข้ามาโจมตีกรุงปักษ์ใต้ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณปีพุทธศักราช 2328 ทหารสยามได้มีการระดมยิงปืนใหญ่ ทำให้เมือง พระราชวังตลอดจนมัสยิดได้รับความเสียหาย และหลังจากที่ทหารสยามได้รับชัยชนะจากการรบ ได้มีการเผามัสยิดกรือเซะเพื่อลอกเอาเนื้อทองคำบริสุทธิ์
มารู้จักลักษณะของมัสยิดกรือเซะนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย
สภาพเดิมของมัสยิดกรือเซะถูกบันทึกไว้ว่า เป็นฐานตึกสี่เหลี่ยมก่อด้วยอิฐ และมีแฉลงโดยรอบ จากการขุดแต่งทางโบราณคดี พบว่าฐานมัสยิดกรือเซะมีแผงผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้างประมาณ 15 เมตร ยาวประมาณ 29.60 เมตร มีลักษณะเป็นฐานแอ่งโค้งสำเภาที่เป็นชุดฐานบัวลูกแก้ว ลักษณะของฐานบางส่วนพบร่องรอยของการเรียงอิฐและร่องรอยการสอปูนซีเมนต์ในสมัยหลัง ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการซ่อมแซมบูรณะในปี พ.ศ. 2525 ฐานมัสยิดกรือเซะสร้างด้วยอิฐสอปูน ส่วนอาคารมัสยิดชั้นเดียว ก่ออิฐถือปูน ตัวอาคารหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หน้าอาคารเป็นลานอิฐยกพื้น ภายในอาคารมีระเบียงล้อมรอบห้องประกอบพิธีทางศาสนา ประตูและหน้าต่างเป็นทรงโค้งแหลมและโค้งมน รองรับน้ำหนัก ครึ่งบนด้วยเสากลมขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นรูปแบบศิลปกรรมที่นิยมสร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 23
มัสยิดกรือเซะเป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบศาสนกิจการละหมาดของคนในพื้นที่ และคนที่มาจากต่างถิ่นเข้ามาละหมาดที่มัสยิดแห่งนี้ด้วย อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนให้มาท่องเที่ยวในจังหวัดปัตตานีอีกด้วย
เห็นได้ว่ามัสยิดกรือเซะนอกจากจะเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของชาวมุสลิมแล้ว ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดปัตตานีอีกด้วยค่ะ
เนื่องจากมีลักษณะที่โดดเด่น และประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ
ทำให้มีการทำนุบำรุงให้คงอยู่ต่อไป เพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจและเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่อไปค่ะ